กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับนอกจากยันและพระดังๆของไทยจะดังไปไกลถึงต่างประเทศ และราคาแพงจนนำหน้ากระเป๋าแบรนด์เนมไปไกลแล้ว เครื่องรางป้องกันคุณไสยหรือของขลังจากบ้านเราก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กันส่วนใหญ่ของขลังจะเป็นสายพุทธคุณมีการปลุกเสกจากคนที่ถือศีลธรรมมาจากพืชหรือกระดูกของสัตว์ที่เชื่อกันว่าเป็นสัตว์หายากและเป็นสัตว์มงคลสามารถป้องกันมนต์ต่ำที่อันตรายได้ มาดูกันดีกว่าว่าเครื่องรางป้องกันคุณไสยตามความเชื่อของคนไทยจะมีอะไรกันบ้างเมื่อพูดถึงเรื่องคุณไสยมนต์ดำแล้วเชื่อว่าเป็นสิ่งที่มีกันทุก ศาสนาเหมือนเรื่องที่เคยได้ยินแบบของตุ๊กตาวูดูแต่สำหรับของไทยนั้นคุณไสยมนต์ดำจะมีหลากหลายแบบตามลักษณะท้องถิ่นหรือพิธีกรรมอย่างที่เราเห็นกันในหนังหลายเรื่องทั้งการเสกของไม่ดีเข้าท้อง เมื่อมีคุณไสยมนต์ดำแล้วสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือเครื่องรางของขลังเพื่อป้องกันคุณไสยตามความเชื่อของคนไทยที่เอาไว้แก้คุณไสยต่างๆโดยมีตั้งแต่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือครูบาอาจารย์พระภิกษุที่สร้างบารมีจนแก่กล้าได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ครอบครองหรือป้องกันอันตรายต่างๆที่มาจากคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายเครื่องรางของขลังที่นิยมกันก็คือหนึ่ง เบี้ยแก้มีลักษณะเป็นก้อนดำๆขนาดหัวนิ้วโป้งมือมีรวดหรือเชือกสารพันเป็นลายโดยรอบสะดวกในการพกติดตัวด้วยการคาดเอวหลังจากถักเชือกแล้วก็มีการลงรักหรือถ้ายังมาพับเพื่อให้เชือกมีความคงทนในการใช้งานเบี้ยแก้เป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งเชื่อว่ามีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามีความเชื่อว่าเป็นตัวแทนพระลักษมีนิยมห้อยคอเด็กเพื่อป้องกันคุ้มครองอันตรายต่างๆในวรรณคดีของไทยเราก็ยังกล่าวถึงเรื่องเบี้ยแก้เอาไว้มากมายเช่นในเรื่องขุนช้างขุนแผนและเรื่องอิเหนาเป็นต้น พุทธคุณของเบี้ยแก้นั้นมีความเชื่อว่าไอ ชในการแก้และการสามารถคุ้มครองป้องกันให้สิ่งชั่วร้ายต่างๆเข้ามาทำร้ายเราได้ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเรื่องคุณไสยต่างๆช่วยป้องกันคุ้มครองผู้ที่มีเบี้ยแก้ให้พ้นจากอันตรายต่างๆได้ ทำให้เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางของขลังที่หลายๆคนต้องการ สอง ผลพระเจ้าห้าพระองค์ผลพระเจ้าห้าพระองค์เป็นของขลังที่ไม่ได้เกิดจากการสร้างของคนแต่เป็นของที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติพระเจ้าห้าพระองค์เป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งหาได้ยากมักพบในป่าลึก ผลของพระเจ้าห้าพระองค์มีรูปกลมรีเล็กน้อยแบ่งเป็นภูห้าภูซึ่งแต่ละภูจะมีรูปคล้ายพระเรียงอยู่รอบผลเป็นพระพุทธรูปห้าองค์หันเศียรชนกันที่ตรงศูนย์กลางจึงเป็นที่มาของชื่อพระเจ้าห้าพระองค์คนโบราณนิยมนำผลของพระเจ้าห้าพระองค์มาทำเป็นเครื่องรางของขลังคู่กับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ที่เรียกกันคือนโมพุทธยะซึ่งถือเป เห็นของขลังที่มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีโชคลาภและทรัพย์อุดมสมบูรณ์เสริมสิริมงคลกระจัดความชั่วร้ายต่างๆทำให้แคล้วคลาดจากอันตรายบางคนก็นำไปเข้าวิธีปลุกเสกเพื่อเพิ่มอิทธิฤทธิ์ในทางอยู่ยงคงกระพันจึงถือเป็นของดีที่ควรมีไว้ติดบ้านติดเรือนติดร้านค้าติดองค์กรสถานที่ต่างๆอันดับที่สามท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ประกอบด้วยท้าวทัตตรสทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหก ทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ ทิศตะวันตก และท้าวเวสสุวรรณ ทิศเหนือท้าวจตุโลกบาลเป็นเทพเทวดาผู้พิทักษ์คุ้มครองโลกในทิศทั้งสี่โดยท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้นำในกลุ่มท้าวมหาราชทั้งสี่องค์นี้ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีดังนี้ หนึ่ง ท้าวทัตตรส ผู้ครองทิศตะวันออกปกครองคนธรรพ์ สอง ท้าววิรุฬหก ผู้ครองทิศใต้ปกครองกุมภัณฑ์ สาม ท้าววิรูปักษ์ ผู้ครองทิศตะวันตกปกครองนาค สี่ ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร ผู้ครองทิศเหนือปกครองยักษ์ย้ายและเป็นหัวหน้ากลุ่มท้าวมหาราช หน้าที่และความเชื่อ ท้าวจตุโลกบาลประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นแรกตั้งอยู่บนเขาพระสุเมรุ ทำหน้าที่ดูแลรักษาและสอดส่องเหตุการณ์ในโลกมนุษย์รวมถึงบริวารในอำนาจของตน เป็นที่เชื่อกันว่าท้าวจตุโลกบาลเป็นผู้ประทานพรด้านความแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆในกรุงเทพก็มีท้าวจตุโลกบาลประดิษฐานอยู่หลายที่เช่นวัดสุทัศน์วัดสุทธารามใครสะดวกที่ไหนก็สามารถไปกราบขอพรกันได้ อันดับที่สี่ยันเกาะเพชรผู้ที่มีความเชื่อเรื่องอำนาจพุทธคุณของยันเกราะเพชรนั้นได้สร้างวัตถุบูชาในรูปแบบของยันกำไลข้อมือแหวนภาพถ่ายติดผนังเพื่อตั้งวางในจุดที่เหมาะสมเชื่อว่าอำนาจพุทธคุณของยันเกราะเพชรนั้นจะคุ้มครองเรื่องเหตุแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ให้ตายโหงดังที่วัดท่าขนุนได้สรุปไว้ดังนี้ ผู้ที่รับยันไปแล้วถ้ารักษาไว้ได้จะมีอานุภาพดังนี้ หนึ่ง จะไม่ตายโหงอย่างเด็ดขาด สอง จะไม่ตายด้วยพิษสัตว์ทุกชนิด สาม ปลอดภัยจากไสยศาสตร์ทุกชนิด สี่ ไสยศาสตร์ทุกประเภทจะสะท้อนกลับไปเอง การรับยันเกราะเพชรในอดีตจะกระทำในวันเสาร์ห้าหมายถึงวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนใดก็ได้ผู้รับยันต้องจัดเครื่องบูชาธูปเทียนหนึ่งชุดพระเกจิผู้เป่ายันไม่ได้เป่าให้ผู้รับยันทีละคนกระทำได้ทีละหลายหมื่นหลายแสนคนผู้ที่ไม่ได้มาเข้าพิธีก็ตั้งมั่นสมาทานศีลกรรมฐานรับยันกล่าวเล่าต่อกันว่าผู้เข้ารับยันเมื่อยันจับตัวผู้รับจะมีอาการต่างๆเช่น ร้อนใบหูร้อนหน้าขนลุกขนชันคันยุบยิบหรือจับไข้และจะหายไปได้เอง อันดับที่ห้า งากำจัดคุณวิเศษของงากำจัดงากำจายตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูถึงจะไม่ผ่านพิธีปลุกเสกว่ากันว่าเมื่อพกพาติดตัวจะเป็นเสน่ห์และมหาอำนาจอย่างมาก แต่เมื่อผ่านพิธีกรรมมาแล้วสรรพคุณย่อมเพิ่มเป็นทวีคูณโดยจะสามารถเพิ่มตบเดชะเพิ่มบุญบารมีเพิ่มวาสนาต่อชะตาชีวิตให้แก่ผู้ครอบครองบูชาทำให้เกิดความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนับว่าเป็นของหายากและมีคุณค่าต่อชะตาชีวิตให้แก่ผู้ครอบครองบูชาได้ถือว่าเป็นโชคดีของผู้ที่ได้ครอบครองมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขในทุกๆด้านเป็นเครื่องราง หนุนดวงชะตาคนดวงตกได้เป็นอย่างดี แล้วก่อนจะจากกันจากคลิปนี้แล้วนั้นทางเอดมินมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆว่าเครื่องรางของขลังเสื้อเกราะหรือคาถามนต์ต่างๆอาจจะป้องกันกายได้แต่ที่ป้องกันทางกายและทางจิตใจได้เป็นอย่างดีคือสตินั่นเองยังไงถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์แชร์และกดติดตามให้กำลังใจเอดมินด้วยนะครับ